ยังสีแดงเด FC กูหลายนะมึง ดูคู่แบ็กแมทฮะ โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ย คู่ปิดท้ายรายการฮะตอนนี้ออกสุดๆแล้ว พยายามจะเสิร์ฟขาดเลยหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกินแล้ว เอา เอา 145เอามากลมหนึ่งเลยเดี๋ยวให้ลุงลอยหนึ่ง
มิกเซอร์อ่ะ เออไม่ใช่โซดามาแพ็คนึง6 ขวดอ่ะ
นี่ โอ้โห กาก้ามือแตกหรือเปล่าฮะลูกนี้
วันนี้รับบทคนดังครับ คนดังดังไฟ
ปัด โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ออกครับ
เราจะหนี บอกว่าเป็นไฟมันลุก
โอ้มีหมอกจางๆด้วยฮะเตะตอนเช้าฮะ โอ้โหเปิดสวยชกคุณหมุนตัวชง แปรมาแล้วลงฮะโอ้โหกากายกได้ตบมือหนึ่งครั้ง โอ้ยอยู่แล้วเฮ้ย เอาละแตกโอ้โหไม่แตกยกมาสวยๆ โอ้โห สองดอกซ้อนฮะ
แล้วหมดแล้ว
เอาหล่นหน้าเว้ย เสียงมันเข้ากล้องเปล่านะ ยกมาแล้วตบมือหนึ่งครั้งโอ้ยกูว่าแล้วมันมาตบมือ เดินแล้วเหนื่อยนะบอกเลย เก๋เว้ย เฮ้ย ออกครับ
ได้
โอ้ย
เตะอะไรบอกครั้งนี้
โอ้ โทษนะ เฮ้ย 7
เฮ้ย นั่นน่ะกำลังจะบอกเลยเดิน
8-0 ให้ครับให้ 8-0 ไปครับ เฮ้ย นี่ไปวะ เฮ้ย 9 เฮ้ย 0 เฮ้ย ขวามาพี่ขวามา ไปครับ เฮ้ย ออก ไป รถ เฮ้ย 12 แล้ว 2 2 นี้เราชนะเลยก้า เฮ้ย เอาละ เอาเหรอ เฮ้ย 3-1 ตั้งเลย มาแล้วกันเดียวไปเลย ขวามาพี่ขวามา 3-1 ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ตบมือ เฮ้ยว่าตบมือเลยว่ะ อะไรล่ะ
4-2
เฮ้ย เฮ้ย สิได้ต่ำเลยนะเนี่ย
ไม่เกมไม่เกม
14-12ครับโอ้โหพี่สลันได้เสิร์ฟฮะ จะกินใครฮะ อัดไปแล้วโอ้ยไม่ข้ามฮะ เอาแล้วครับ13-14ฮะ13-14ฮะจะออกฝั่งไหนครับ ได้ลูกนี้ดิวทันทีฮะครับโอ้ย
เกมเลิกสิ
โอ้ย
เอามีใครเล่นแล้วมา